นายสุเทพแหวนทองอายุ 64 ปีนะคะผู้ป่วยมะเร็งต่อมลูกหมากระยะสุดท้ายกลับมาเดินได้อีกครั้งหลังจากทานผลิตภัณฑ์สารสกัดจากเปลือกมังคุดของศูนย์วิจัยและพัฒนามังคุดไทยอย่างต่อเนื่องเป็นเวลากว่า 1 ปีทำให้อาการอัมพาตครึ่งซีกล่างเริ่มดีขึ้นเขาจึงมีกำลังใจในการต่อสู้กับโรคมะเร็งมากยิ่งขึ้นค่ะ
คือเรามองเรื่องสุขภาพก่อน สุขภาพของเราก็แข็งแรงขึ้น การรู้สมองก็รับรู้ได้ดีขึ้น ไม่มึนไม่ คล้ายๆกับว่ามันโปร่ง ครับร่างกายแข็งแรง ร่างกายส่วนไหนที่มันเคยกระดิกไม่ได้ เช่นขา มันก็มีการเคลื่อนไหวได้ง่ายขึ้น ได้ดีขึ้น จากที่เคยเป็นศูนย์ที่กระดิกไม่ได้ มันก็ สามารถทำได้
ผลิตภัณฑ์สารสกัดจากเปลือกมังคุดนะคะสูตรปรับระดับภูมิคุ้มกันโรคขวดนี้มีชื่อว่า Balancing Immunity หรือว่า BIM เป็นผลิตภัณฑ์ที่เกิดจากการคิดค้นของศูนย์วิจัยและพัฒนามังคุดไทยร่วมกับบริษัทเอเชียนไฟโตซูติคอลจำกัดมหาชนหลังจากเมื่อ 35 ปีก่อนคณะวิจัยมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์สามารถสกัดสารจากเปลือกมังคุดซึ่งเรียกชื่อว่า GM1 มีคุณสมบัติในการต่อต้านอนุมูลอิสระและกำจัดเซลล์มะเร็งในหลอดทดลองได้สำเร็จ คณะนักวิจัยจึงสานต่อผลงานในครั้งนั้นนะคะทำให้กลายมาเป็นผลิตภัณฑ์ต่อต้านการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งในมนุษย์โดยผสมกับสารสกัดจากธรรมชาติอื่นๆเพิ่มเติมอย่างเช่นฝรั่งงาดำถั่วเหลืองและใบบัวบกทำให้สามารถกระตุ้นการสร้างเม็ดเลือดขาวได้เป็นอย่างดีส่งผลให้เซลล์มะเร็งในร่างกายลดลงโดยเฉพาะผู้ป่วยมะเร็งระยะสุดท้ายซึ่งไม่สามารถรักษาด้วยวิธีทางการแพทย์ได้แล้ว
ควบคุม ครอบคลุมงานไทยใช้ได้ผลชัดเจนยืนยันที่บริษัทเฮงเกลยักษ์ใหญ่เครื่องสำอางของโลก องุ่นใส่มะนาวก็โอเคก็กินได้
เนื่องจากว่าผลิตภัณฑ์บิมเนี่ยมันไม่ได้ใช้เฉพาะมะเร็งอย่างเดียว มันใช้ ในหลายๆอาการใช่ไหมคะที่ผู้ที่มีประสบการณ์เอาไปใช้แล้วพบว่าอาการดีขึ้น เช่นน้ำตาลในเลือดก็ลด พวกที่เป็นสะเก็ดเงินก็ดีขึ้น พวกที่เป็นอะไรอะพาร์กินสันก็ดีขึ้น อะไรหลายๆโรคมันทำให้เรามองว่าเอ๊ะ มันไม่น่าจะมีผลโดยตรงต่อโรค แต่มันน่าจะไปมีผลต่อระบบที่ปกป้องร่างกาย นั่นก็คือภูมิคุ้มกัน
ขณะที่ศาสตราจารย์แพทย์หญิงสุมิตราทองประเสริฐอาจารย์ประจำภาควิชาอายุรศาสตร์คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ซึ่งนำผลิตภัณฑ์บิมมาให้ผู้ป่วยมะเร็งปอดระยะสุดท้ายประมาณ 20 คนรับประทานอย่างต่อเนื่องเป็นเวลา 6 เดือนเบื้องต้นก็พบว่าผู้ป่วยทุกคนนะคะมีระดับเซลล์มะเร็งลดลงอย่างเห็นได้ชัดและสุขภาพร่างกายโดยรวมดีขึ้นเป็นลำดับแต่ไม่ได้ยืนยันนะคะว่าผลิตภัณฑ์บิมไม่ใช่ยาค่ะเพราะว่าไม่ได้รักษาโรคมะเร็งให้หายขาดรวมทั้งยังไม่สามารถสรุปได้ว่าจะใช้ได้ผลดีกับมะเร็งชนิดอื่นหรือไม่เนื่องจากยังไม่มีผลการวิจัยรับรองค่ะ